วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูเยลลี่ชาไทยกันค่ะ เราจะใส่น้ำเย็นกันมาที่ 100 ml ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาผงเจลาตินนะคะ พี่เน่ชั่งมาเรียบร้อยค่ะที่ 15 กรัม เทลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ทิ้งเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมของชาไทยกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาทำเป็นตัวชาไทยนะคะ อันนี้น้ำร้อนนะคะ 250 ml ค่ะพี่เน่ใส่เลยนะคะ250 ml ค่ะ ใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นผงชาไทย Oriental Coffee นะคะ ที่พี่เน่ได้ตวงชั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ที่ 15 กรัมนะคะ ถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวจะเข้มเกินไปนะคะโอเค นี่ผงชาไทยคือตอนนี้คือกลิ่นของชาไทยขึ้นมาเตะจมูกมากมาย เดี๋ยวพี่เน่ก็จะใส่นมผสมนะคะ ลงมาที่ 200 ml ค่ะ เทเลยทีเดียวนะคะ ชาไทยเย็นหอมๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ผงเจลาตินของเรามีการอุ้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็คนเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็อยู่ที่เราจะเสิร์ฟแล้วค่ะ ว่าเราเนี่ยอยากจะเสิร์ฟในรูปแบบแบบไหนนะคะ เราอยากจะทำเป็นแบบรูปแบบขวดแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราทำเป็นใส่แก้วเตรียมไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เวลามีลูกค้ามาก็คือเราสามารถเอาไปทำเป็นเมนูต่างๆ ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เยลลี่ชาไทยมาเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ง่าย ๆเลยค่ะ ก็คือเอาไปแช่เย็นค่ะ